สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้เป็นไงบ้างคะมาร่วมงานกับ EVEANDBOY
ตื่นเต้น
อ่าตื่นเต้น
ทำไม energy ขนาดนี้
<laughs>
ตกใจ
ก็ตื่นเต้นเพราะว่า
ครับผมก็ พูดไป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 
อ่ะพูดพูด
ใครจะพูด
แชร์พูด
โอเคครับก็สำหรับงานวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากแล้วก็เป็นงานเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะแบบว่า งาน
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเป็นงานออกการเป็นงานออกอีเวนต์คู่งานแรกที่แบบว่าแบบ
อ่าใช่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 
ให้คนได้มาเจอกันมันแบบอ่ะจริงจังดูเป็นทางกงทางการให้คนมาหาหน่อยอะไรหน่อยครับผมก็รู้สึกว่าแบบดีใจตื่นเต้นจริงๆเนี่ยจริงๆเพราะเราแบบเราไม่รู้จริงๆว่าคนจะมาเยอะไหมมีคนมามากน้อยขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ของผมผมไม่ตื่นเต้นผมว่าว่าแบบว่า ตกใจมากกว่าที่แบบว่าคนมาเยอะขนาดนี้
อ่า
อ่า
เป็นอีเวนต์แรกเลยไหมคะที่ได้
ใช
ใช่ใช่ครับ
่
เออแล้วร่วมงานกับ EVEANDBOY ครั้งแรกเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีครับผมแบบว่าคือใช่ใช่แบบมีคนคอยอยู่ด้วยตลอดแล้วก็แบบอยากได้อะไรก็บอกได้เลย
ดี มันดูแลเราดีมาก ใช่จริงๆสบายมาก happy
แล้วก็งานงาน งานวันนี้ก็ถือว่าโอเคนะแบบว่าได้เจอแฟนคลับแฟนคลับแบ่บแฟนคลับก็น่ารักมากครับผม
ใช ได้แบบเจอแฟนคลับมากหน้าหลายตาจริงๆแบบบางคนก็แบบมาเจอเราครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่บางคนไม่เคยเจอเลยนะ
ใช่
อ่าบางคนเจอหลายครั้งแล้วก็มา
ใช่
อืม
อ่าวันนี้มาร่วมงานกับ EVEANDBOY ถ้าสมมติว่าให้ทั้งคู่เลือกสินค้าในร้าน EVEANDBOY หนึ่งชิ้นได้จะเลือกอะไรให้กันคะ
ผมเลือกฮะเลือกให้เลือกให้อีกคนเหรอครับ
ใช
ใช่
hand มี hand cream ปะ
มี
hand cream ครับเพราะว่าพี่กินชอบ
ไม่มีไม่มี
ไม่เอาไม่ไม่ให้ไม่ให้
ให้อะไร
มาร์กหน้าแล้วกันครับ
อ๋อ
เพราะว่า
ก็ไม่รู้ว่าอะไรไม่รู้ให้อะไรแล้วอ่ะ
หน้าเขาจะได้นิ่มๆเวลาจับจะได้
โอ้ย
เออ
นิ่มๆอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
น่าจะได้ชุ่มชื้น
อยากรู้เพราะว่าถ้าไม่งั้นถ้าบอกว่ามี hand cream มันจะตอบ hand cream แน่นอน
ใช่ไง แต่มันเออ
อยากรู้ไงถ้าไม่ใช่ hand cream
แล้วผมอ่ะ
ถ้าเป็นผมผมอ่ะ
อืม
<laughs> ถ้าเป็นผมถ้าเป็นผมผมคิดว่าผมคงซื้อเป็นแบบ ครีมครีมแบบทาตรงทาตัวให้อะไรเงี้ยเพราะเขาแบบตัวแห้งผิวแห้งอะไรอย่างเงี้ยไม่ชอบทาครีมเท่าไหร่อะไรเงี้ย คือถ้าถ้าในถ้าเขามีขายหุ่นยนต์ทาครีมก็จะซื้อหุ่นยนต์ทาครีมให้เหมือนกันจริงๆเพราะแบบบางทีก็อยากทาให้แต่ก็แบบโอ๊ยอีกแล้วเหรอวะทำไมมันไม่เคยทาครีมเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่เขาอยากให้คุณทาให้มากกว่าเหรอ
ผมว่าบางทีก็ใช่บางทีก็ไม่ใช่จริงๆมัน
แล้วคุณดูหน้าเขาสิเขามีเลสไนมากเลย
คือมันเป็นคนไม่ชอบ มันเป็นคนไม่ชอบอะไรเหนอะหนะตัวไง ใช่แต่ว่าถ้าอยากซื้อให้ก็คงเป็น hand cream แหละคงแบบ คือตอนนี้ไม่อยู่มันน่าจะมีเยอะอะสองสามสองสาม
hand cream เหมือนมันก็ทาได้แค่มืออ๋อ
ครีมครีม ไม่แบบมันก็มีหลายหลายกระปุกแล้วซึ่งมันก็ยังไม่ทาก็คิดว่าคงต้องซื้อให้เป็นลังอะให้มันเห็นว่าแบบเออกูทาก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ทาหน่อยแบบ
งั้นก็ซื้อเป็นแบบครีมอาบน้ำอ่ะ
จะเดินออกจากห้างจะเดินจะเดินออกจากบ้านเดินออกไม่ได้แล้วเพราะว่า hand cream ปิดประตูงั้นหยิบมาทาหน่อยละกันอะไรเงี้ย
เยอะขนาดนั้นเลย
ใช่
เออเพราะว่าเวลากอดจะได้ตัวนิ่มๆอะไรอย่างงี้เปล่านุ่มนิ่ม
ใช่ชอบเวลาแบบผิวสัมผัสมันดีอะ texture มันดี
อะไรเนี่ย
ตัว
อ๋อ
คุณคิดไป
เออ
ใช่
ถึงไหนเนี่ย
เออ
อ่า
เออไม่
คิดไปถึง
พูดถึง
ได้ไม่
ไหน
อีพีเจ็ดนิดนึง
ไปไหนไม่ไปไหน
ทีเด็ดอะไรเอ่ย
มีทีเด็ดอะไรเอ่ยเล่าสิ
มีอะไร
อี
กระแส
ด้วยเหรอ
พีเจ็ด
ตอบรับดีมาก อี พี นี้
อีพีเจ็ด
มีอะไรด้วยเหรอ
อี พี เจ็ดก็
เออเอาเอาเอา
อี พี อ่ะตอบ
ก็ดีพีพีเจ็ด
ใช่ อี พี เจ็ดก็ดีเป็นการ เป็นการแสดงความรักต่อกันหนึ่งวิธ
อืมในรูปแบบหีนึ่ง
ในรูปแบบหนึ่ง
อ่า
ใช่ ซึ่งทุกคนชอบใครยังไม่ดูต้องไปดู
เราได้เห็น feedback ของเอ่อ อี พี นี้หรือยังเป็นยังไงบ้าง ได้เข้าไปอ่าน
ว้าว ทุกคนแบบว้าวทุกคนแบบอืม ก็เราลองตองแต่ <laughs> ทุกคนแบบเออไม่ทุกคนก็เห็นทุกคนก็แบบเออไฟลุกไงไม่เคยเห็นแบบ เอ็น ซี จริงจังขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออดีที่ feedback คนชอบอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อันนี้คือเป็น เอ็น ซี เริ่มต้นหรือเปล่าเบาๆหรือว่าหนักหน่วงแล้วหรือยังมีอีก
ว่า
ความความความจริงอ่ะมันมันแอบหนักหน่วงกว่านี้นะจริงๆแบบเราเราถ่ายซีนนั้นก็นานอยู่นะแบบหลายมีหลายช็อตหลาย
นาน
cut หลายมุมเนี่ยแต่เขาก็คงเลือกที่แบบมันเข้ากับเนื้อเรื่องเข้ากับ
แล้วก็ระยะเวลาอะไรเข้ากับระยะเวลา
อืมหลายเวลาหลายๆอย่างครับผมแต่ว่าเห็นทีมงานเขาบอกว่าอาจจะมีปล่อยเบื้องลงเบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้เหมือนกันอ๋อโอเค นั่นแหละก็ ต้องรอดูว่าเขาแบบจะปล่อยมาไหม
อืม มันปล่อยอะไรอ่ะ
อ่ะอีพีนี้มี เอ็นซีด้วย
เบื้องหลังไงที่เขาให้เราดูอะ
อ่ะ
อะไรนะครับ
อ่ะ อี พี นี้มี เอ็น ซี ด้วยนิดนึงและเราเห็นว่าเราเราเห็นว่าคุณแอบไปดูด้วยกันสองคนเป็นยังไงบ้าง
เราไม่ได้แอบดูนะเราก็เราก็เราก็ดูด้วยกันนะเป็นเรื่องปกติ
ไม่ได้แอบดู เราดูได้ทุกตอนน่ะพูดเลยตั้งแต่หนึ่งถึงเจ็ด
ใช่ ซึ่งซึ่งตอนที่เราดูเราดูกันแบบตั้งใจมากตอนแรกก็คิดว่าแบบเราจะแบบเพ้อเขินอะไรเงี้ยหรือว่าเขิน
แล้วดูจริงๆเขินไหม
ไม่เขิน ไม่เขินไม่เคยไม่รู้สึกเขินเลยตอนถ่ายก็ไม่เขิน
จริงๆเราแบบ
ผมไม่
ใช่ แต่ว่าตอนดูมันดูเราดูด้วยความแบบ มันดูด้วยความแบบตั้งใจอ่ะเหมือนแบบเห็นผลงานของตัวเองเห็นสิ่งที่เราทำไปเพราะเราแบบอยากเห็นมากเหมือนกันว่าซีนที่เราเล่นไปเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ออกมาแล้วก็เออ
อืมอืมใช่ใช่ใช่ อืม ใช่ครับ
ดี
แล้วแล้วถ้าแบบสมมติว่า อี พี หน้าที่ เอ็น ซี หนักๆกว่านี้ คุณก็จะมา react ให้เราดูด้วยเปล่า
อีพีหน้าไหน
โอ้ย
ยังจะมีอีกหรือเปล่าไง
อะไร
โอ้ย
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้ใช่ไหม
อ่าไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้
ยังไม่ดูไม่ไม่รู้ว่าเรื่องเป็นไงอ่ะเออ
ใช่เรายังไม่เห็นว่ามันเป็นยังไงเราเลยตอบไม่ได้ว่าหนักหน่วงขนาดไหน
อ๋อ
แล้วเป็นไงต้องใส่ชุดนอนคู่ด้วยกันเหรอเวลาดูซีรีส์ด้วยกัน
ไม่ไม่ครั้งแรกครั้งแรกเอง
ก็อยู่ด้วยไม่อยู่ อยู่ด้วยกันใช่ชุดจอนใช่
หมายถึงว่าชุดนอนอ่ะ
อ๋อคุณอยู่ด้วยกันแล้วเหรอเดี๋ยวนี้
อะไรนะ
คุณอยู่ด้วยกันแล้วเหรอ คุณย้ายมาอยู่ด้วยกันแล้ว
บ้างบ้างบางครั้งบางครา
เรา ใช่ ใช่อันนั่นแหละไหนเราถามเรื่องชุดนอนไม่ใช่เหรอ
อะไรอ่ะ
ชุดนอนคือ
ซื้อ
ครู
ซื้อมา
ไม่ได้ซื้อชุดนี้ไม่ได้ซื้อ
ใช่ใช่ ใครแล้วใครเพื่อนเยี่ยมมาจากไหน
ชุดนี้แฟนคลับให้
บ้าใช่เหรอ
ใช่ ชุดนี้แฟนคลับให้มาตัวนี้
อ๋อเหรอ เพิ่งรู้เนี่ย นึกว่าเป็นที่ซื้อให้
ใช่ ไม่ใช่ชุดนี้แฟนคลับให้มา
แล้วใครเป็นใครใครเป็นคนเริ่มต้นให้ใส่ชุดคู่ก่อน
ชุดนี้แฟน
ใครเป็นคนใส่
หรือว่าใจตรงกันอยู่ๆก็หยิบเสื้อหยิบกางเกงมาเหมือนกันเลย
ไม่มันเพิ่งได้มาก็ลองใส่หน่อยละกันแบบเออว่าเหมาะหรือเปล่า
อ๋อแล้วเหมาะไหม
น่ารักดี
แต่ปกติชุดคู่เขาจะใส่สำหรับเหมาะสำหรับคู่รักนะ คุณต้องคุณต้องไม่คู่รักแล้วหรือเปล่าใส่ชุดคู่
ชุดน่ารักดี
ก็ <laughs> นั่นแหละชุดน่ารักดี
ชอบชอบใส่มาก
อ๋อแล้วคนใส่น่ารักด้วยเปล่า
ผมใช่ไหมผมน่ารักอยู่แล้ว
ไอ้คนข้างๆล่ะ
น่ารักกว่า
เอ้ยเอ้ย เขินนะเขินงงไปหมดเลยอยู่ดีอยากเล่นอะไรเนี่ย
หลุด
ถึงเรื่องชุดคู่แล้วอ่ะสมมติว่า มันเหมาะสำหรับคู่รักใช่ไหมแล้วถ้ามีคนมาถามคุณว่าคุณเป็นแฟนกันแล้วคบกันแล้วจริงหรือเปล่าคุณจะตอบเขาว่ายังไง
เหงื่อแตก
เหงื่อแตกเพราะคำถามหรือว่าเพราะอากาศร้อน
เพราะอากาศร้อน
อ๋อโอเคนึกว่าเพราะคำถาม
หน้านิดนึงอากาศร้อน
ทำซับหน้านิดนึงแล้วก็ตอบคำถามค่ะ
มีตรงนี้ด้วย
ไม่แล้วมัน
หมดแล้ว
หลุดหมดแล้วแป้งหลุดแล้ว
แป้งหลุดแล้ว ไม่เอาแล้ว
อ๋อไม่เป็นไรยังหล่ออยู่
แป้งหลุดเดี๋ยวแป้งหลุด
เอาเมื่อกี้คำถามคำถามว่าอะไรนะเมื่อกี้
เออใช่ลืมเลยเนาะ
อ่ะถ้ามีคนถามคุณว่าคุณเป็นแฟนกันแล้วหรือยังคบกันแล้วจริงไหมคุณจะตอบว่ายังไงคะ
อืม
ทำไมคุณต้องคิดนานนะคุณคบกันแล้วจริงๆเหรอคุณคิดนานทำไมเนี่ย
อะไรนะพอ
ติ๊กตอก
เรื่อง
เรา เราเราให้คนอื่นให้คำตอบมาเองละกันว่าว่าคิดเราเป็นยังไงเราแบบ
ดี
เราไม่มี definition ใช่ให้ทุกคนแบบดูแล้วก็แบบลองเดา ลองลองจินตนาการลองแบบเอ๊ะเป็นยังไงละกัน
อ่ะเขาตอบแล้วนะคะทุกคน
เนอะ
โอเค
ทุกคนได้ยินไหม
เนอะ
ดี
อ่ะแล้วถ้ามีคนบอกว่าแชปหล่ออบอุ่นจังเลยกินจะตอบว่าอะไรอยากได้เป็นแฟน
ใช่ครับจริงอะไรนะ
คุณไม่ฟังคำถามไง คุณไม่ฟังคำถามให้จบก่อนไง
คุณต้องฟังคำถามนี้ให้จบก่อน
อ๋อเขาถามมา
ถ้ามีคนมาบอกว่าแชปหล่อแชปอบอุ่นอยากได้เป็นแฟนกินจะตอบ
ก็ลองดูดูว่าเขาจะเลือกใคร
เออ
มันใจเหลือเกิน
คุณพูดอย่างนี้ก็แสดงว่าคุณรู้คำตอบอยู่แล้วในใจว่าเขาต้องเลือกใครแน่นอน
ก็ คือ นั่นแหละมันอยู่ที่เขาไงมันอยู่ที่เขาว่าเขาจะเลือกใครถ้าแบบใครมั่นใจว่าดีกว่าผมแบบเหมาะเขามากกว่าผมก็ลองดู ถ้ามั่นใจว่าลองได้ก็ลองดู
อืม
ขิงเข้ามาเลยค่ะ
ปุ๊บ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 
อ่ะ แล้วถ้าเกิดมีคนบอกว่าพี่กรีนน่ารักโดนใจอยากได้เป็นแฟนล่ะเขาจะตอบว่ายังไง
ไม่ให้
เอ้ย
เอ้ยพูดดังๆพูดดังๆ
ไม่ให้
ทำไม
เออ
เอาคุณไม่ให้ได้ไง
ทำไมถึงไม่ให้ล่ะ
ถ้าถ้าถ้าไม่ให้คุณต้องเป็นแฟนเขาแล้วนะ คุณห่วงเขาคุณห่วงเขาใช่ไหม ห่วงไหม
ห่วงห่วงเพราะว่าไม่อยาก ไม่ใช่ไม่อยากก็เออไม่ไม่ห่วงก็ได้อะ ก็ ให้แต่ไม่ให้อ่ะ
ไม่ห่วงไม่ห่วงนะคะแต่ว่าไม่ให้
ไม่ให้โอเค
โอ้ย
เออเข้าใจตรงกันเนาะ
อ่ะโอเคค่ะสุดท้ายแล้วให้ทั้งคู่ฝากของซีรีส์นิดนึงค่ะ
ครับผมก็ตอนนี้ซีรีส์ TheTuxedoสูทรักนักออกแบบก็เดินทางมาถึง
เออใช้คำว่าอะไรดี
ปะ ปลายเรื่องแล้วนะครับผมก็อีกหนึ่งอีกหนึ่ง
อ่าใช่ไปเรื่องแล้ว
อี พี ก็จะจบแล้วในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง เดือนอะไรนะเดือนมีนา
เมษาจ้ะ
เอาเมษา
<laughs> ใช่ครับก็ยังไงก็ฝากติดตามกันใครที่ยังไม่ได้ดูก็ดูได้ตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับผมหรือว่าอยากดูสดตอนสุดท้ายวันที่ยี่สิบสองเมษายนเวลาสามทุ่มดูทุกวันศุกร์
ครับผม
นั่นแหละศุกร์ที่ยี่สิบสองศุกร์สุดท้ายแล้วก็ดูได้ผ่านทางดูได้ผ่านทาง
สาม plus
สาม plus นะครับผมบนมือถือก็โหลดแอปได้หรือว่าดูผ่านคอมก็ดูผ่านเว็บไซต์ได้เลยครับผม
โอเคครับ
ใช่ยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วก็สำหรับวันนี้เนาะก็อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยนะครับที่สนับสนุนเรามาทั้งคนที่มาในอีเวนต์งานวันนี้หรือ
แฟนที่มาหาวันนี้เลยค่ะ
แล้วก็คนที่แบบอืมบางคนก็ฝากเพื่อนมา
ว่าที่แบบส่งกำลังใจมา ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
ขอขอบคุณแล้วก็หวังว่าจะ support พวกเราตลอดไปเลย ค่ะ